สวัสดีครับมาพบกับออกกอครับวันนี้ <coughs> เยี่ยมที่สองครับ มาหาเห็ดกอครับจากป่านี้ครับ กับต้นก่อ ภูเขานะครับ นี่นะครับได้แล้วนี่ครับเห็ดกอเป็นยังไงครับ เอฟซีมาดูกันนะครับนี่ไงเห็ดกอ แดงๆสวยๆครับโอ้โห ไงครับเห็ดกอนะครับ มาแล้วครับฝากกดไลค์ แชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับเห็ดกอโอ้ยกำลังสวยนะครับ น้องนี่ครับโอ้ย อือหือ นี่นะครับโอ้โห เห็ดกอ สวยๆงามๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามสวยงาม โอ้มีดอกใหญ่ด้วยนะครับ มานะครับมาแล้วมาแล้ว ใหญ่แค่ไหน นี่นะครับโอ้โห ใหญ่เท่าฝ่ามือครับ เห็ดกอ หรือยังเนาะ กอนะครับนี่นะครับ สวยๆสีแดงๆสดใส พอได้อยู่นะครับ มานะครับใครต้องการมาเก็บเห็ดกอ มาได้นะครับ พอมาชมแล้วฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สำหรับช่องอ้อกกอกครับ ครับไปหาเห็ดนะครับวันนี้ พักผ่อนจากการดำนาครับ นาก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ากล้าหมดก่อนนะครับ ดูดิครับมันจะได้ไหมครับต้นก่อครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ครับต้นก่อ ถ้าเห็ดออกก็จะออกจากต้นก่อ ครับ เดินไปอีกนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ มาลุ้นกันนะครับ กรีดยางไว้ครับ น้ำกรดก็ยังไม่ได้ไปหยดนะครับ กลัวฝนตกอยู่นะครับ แดดเดี๋ยวครึ้ม ต้นเดียวยังไม่เห็นอีกนะครับ คนก็มาขึ้นมาหาบ่อยนะครับ แถวเขาแถวอะไร มาคนก็เก็บไปขายนะครับ นี่ก็เก็บทำประกอบอาหาร ข้าว ข้าวเที่ยงไม่รู้จะกินข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายนะครับ ได้อีกครับเห็ดกอ ต้นกอนะครับ แต่ไม่เจอ ไม่ใช่ว่าไปจะเจอเลยนะครับ เดินหาไปเรื่อยๆตามต้นก่ออีกนะครับ ว่าจะมีไหมว่าจะได้อีกไหมครับ เห็ดกอ สวยๆดอกใหญ่ๆโอ้โห เห็นแล้วครับดอกหนึ่งโดดเด่นมาแต่ไกลนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นี่ไงครับ นี่ โอ้โห สีแดงแป๊ดเลยครับ นี่ โอ้โห โดนแดด โดนแดดยิ่งแดงนะครับ ได้ดอกเดียวนะครับต้นนี้ ไปหาอีกนะครับว่าจะได้ไหม เดินไปตามต้นกอนี่แล้วครับ เข้าป่าหน้านี้ต้องเอาพวกยากันยุงมาด้วยนะครับ หน้าฝนยุงเยอะ ดูกันนะครับ จะมีอีกไหม เดินดูแถวป่าแถวนี้นะครับว่าจะมีไหม โอ้โหตอนนี้เปื่อยแล้วครับตอนนี้ มีเก็บร่องรอย มาเอาก่อนนะครับโอ้โห เยอะครับพี่น้องจะได้ไหม โอ้ยเปื่อยแล้วดอกเบลอเลย ได้นะครับ เปื่อยแล้ว โอ้ยดอกหนึ่งก็เปื่อยแล้วนะครับ ไม่เอานะครับหาแต่ดอก พอดีพอดีนะครับ ดอกไหนเปื่อยก็ให้มัน เป็นเชื้อราเกิดขึ้นใหม่นะครับ จะไม่เอานะครับ อีกก่อนนะครับจะมีอีกไหม พอได้ไหมครับ ป่าก็จะรกนิดนึงนะครับ เดินไปเดินมาหา ก็เจอนะครับตอนนี้ เห็ดอะไรครับพี่น้องครับ คล้ายเห็ดโคนใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน เห็ดอะไรครับ ผมว่าน่าจะเป็นเห็ดโคนใช่ไหม เอาไว้ก่อนเอาไปดูไปก่อนครับน่าจะเป็นเห็ดโคนหรือ เปล่า ต่อไปนะครับไม่เจอก็ต้องเดินต่อไป เจอไหมครับ เจออีกไหม น่าจะหมดแล้วนะครับหรือยังไงครับ ไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่เห็นเจอเห็ดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องอ้อกกอกครับผมขอบคุณครับ